สวัสดีครับผม ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม นี่ก็แห่งานเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็จะปิดจ็อบด้วยนะครับผมเพราะว่าเข้าพรรษาแล้วนะครับ
ค่ะทุกปีนี้เราจะไปแห่เทียนที่จังหวัดสุรินทร์นะคะถ้าทุกปีค่ะ
ครับผมปีนี้ไม่ได้ไปครับไม่ได้จัดครับผม
ค่ะปีนี้ไม่ได้จัดนะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิดระบาดค่ะ
ครับวันนี้ก็มา
ก็ วันวันนี้มาแห่พระค่ะ
พระที่วัดบุรีรัมย์นะครับผม
จังหวัดบุรีรัมย์แห่พระพุทธสิหิงค์นะคะ
ครับวันนี้ก็เสร็จแล้วครับก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม นี่ก็จะไปไปที่บ้านด้วยนะครับผม ไปไปมามา เสร็จแล้ววันนี้เสร็จแล้วครับผม ปิดจบแล้วครับผม เจอกันใหม่โอพรรษานะครับผม
ออกพรรษาหวังว่าคงจะได้แห่นะคะ
ครับผมมาใจแห่ครับ
ขอให้โควิดซาค่ะ
ขอให้โควิดซาเร็วๆนะครับผมมาไปมาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โห
พาพ่อใหญ่กลับบ้าน
ตอนนี้อาหารแกงเตรียมจะกลับบ้านนะครับอาหารไก่ มา เอาไปมาไปมา กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ขึ้นรถนิ่มนวลมากเลยค่ะ อ๋อพ่อใหญ่ขึ้นรถแล้วนะคะแล้วมาดูฝั่ง โน้นนะคะเขาขึ้นรถกันหมดหรือยัง แม่ใหญ่ทองคูณขึ้นแล้วค่ะ มาดูสองหนุ่มค่ะ พี่แซมกับพี่ขวัญ เรียงแถวกันขึ้นรถนะคะ โอ้ แสนรู้มากเลยนะคะ ไม่ต้องบอกนะคะขึ้นเองค่ะ พี่ขวัญขึ้นไปแล้วก็จะหลบให้พี่แซมนะคะ วันนี้ออกงานแพ็คคู่ค่ะ
ดีครับ
<laughs> ควานก็แพ็คคู่นะคะช้างก็แพ็คคู่ค่ะลูกของ
จ่าจอม
ลูกของพ่อเสกค่ะทั้งสองเชือกนะคะ ควานก็คุณพ่อกับคุณลูกนะคะ นี่ก็แห่งานเสร็จแล้วนะคะก็กำลังจะ
สำหรับเอฟ ซี ปีหน้า
<laughs>
ถ้าโควิดซาอยากได้ งานแพ็คคู่ติดต่อได้เลย
แพ็คคู่ติดต่อได้นะคะท่านผู้ใหญ่ว่าติดต่อมาได้นะคะออกออกงานแพ็คคู่ได้แล้วนะคะ
ควายเหรอ
พ่อใหญ่ก็ขึ้นบนรถเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราไปดูพี่ขวัญกับพี่แซมขึ้นรถมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับเสร็จแล้วครับผม ขอบคุณครับ
ของนนก็กลับแล้วนะคะ บางเซี่ยวก็ยังกินอาหารอยู่ค่ะ เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ แต่ว่าจะไปแวะที่บ้านก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปบ้านยี่สิบหลัง โอ้ค่ะโมโม่นะคะ ออกมารับค่ะ
วิ่งนำหน้าไปแล้วครับ
ได้ยินเสียงรถพ่อใหญ่มานี่วิ่งออกมาเลย
รู้เลยนะครับผม
รู้นะคะ รู้ค่ะโมโม่ โอ้วิ่งนำหน้านะคะ
หน้าพาไปบ้านเลยนะครับ
วิ่งนำหน้านะ ทางกลับบ้านอยู่ไหนโมโม่ วิ่งเต็มทางเลย
ไปเลยลูกพี่ พี่ทำนานแล้วลูกพี่
โอ้น้องคิมออมค่ะ คิมออมค่ะ คิมออม คิมออมนอนอยู่หน้าบ้านนะคะ กับคุณยาย มีกันบ้านด้วย
ถึงแล้ว คิมอมอยู่ไหนคิมอม
เอ๊ะไปไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นนอนอยู่ค่ะ จ๊ะเอ๋ เออ
เลยเอาส่วนสูงก่อน
มีการบ้านค่ะ น้องคิมออม
ค่ะ
ทำอะไรคะลูกการบ้าน
ทำการบ้านเขียนตามเส้นค่ะ
เขียนตามเส้น
นี่ค่ะ
อืม ไม่ไม่ได้ตัวหนังสือสวยขนาดนี้นะคะ เขียนตามเส้นนะคะ
ตามพื้นฐาน
ช่วงนี้ก็ต้องนี่นะคะ อยู่บ้านก็ต้อง พกแมสนะคะ ใส่แมสไว้ตลอด
ค่ะ
วันนี้พาพ่อใหญ่กลับบ้านค่ะ มา
ไปบ้านกลางต่อครับ
มาทำอะไรคะเลน
มาเอาเหล็กครับ เหล็กเหล็กใส่ไฟ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม
เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่
โซลาร์เซลล์ของหลวงปู่ส่งมาให้นะครับหลวงปู่มาให้นะครับบ้านค่ายนะครับ ปู่วัดป่าโคกค่ายครับ เอามาให้นานแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับผม
เพราะว่ายังไม่มีเสานะคะ
ครับวันนี้ได้เสาพอดีเสาเก่า เป็นเสาเก่าโครง รถเก่าของเรานะครับโครงไม้ครับเอาก็เป็นโครงเหล็กชั้นบนนะครับก็บางส่วนนะครับ
จะซื้อใหม่
ดีก็จะเอาไป
ก็
ปัจจัยไม่มีนะครับช่วงนี้
ปัจจัยไม่มีนะคะ ก็ต้องมาเอา
ของเก่าใช้ของเก่าไปก่อนนะครับผม
อ่า
ครับ โอ้ข้าวต้มครับ โอ้ข้าวต้มเลย
ก็วันนี้ก็วันพระใหญ่นะคะ
ครับทำข้าวต้ม
วัน
เข้าจ้า
ครับ
อาสาฬหบูชา
พี่พี่นี่บ้านเราเขาก็ ทำข้าวต้มนี่นะครับกินนะครับแล้วก็ไปวัด
ข้าวต้มอะไรน้องคิมออมคะ
เขาต้องมีหูค่ะ
โอ้ข้าวต้มมีหู <laughs> นี่นะคะข้าวต้มมีหูของน้องคิมออมนะคะ
นี่
โอ้น่าทานมากเลยนะคะ
เขาเรียกข้าวต้มดัง ใส่มะพร้าว
นี่ครับ
ใส่กะทินี่ข้าวต้มมัด
อันนี้ข้าวต้มมัดค่ะ ฝีมือคุณยายนี่อร่อยมากนะคะ โอ้โห ดู
อร่อยอร่อย
กินไม่แบ่งตากล้องเลยนะคะ คอนเลน
นี่ครับ
ทำเป็นพวง <laughs>
ถ้าคุณกินน้อยกินกินข้าวอิ่มพอดีนะครับผม
แต่คอน
แทนข้าวได้เลย
แต่คอนเลนนี้
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้นะคะ
เรากินข้าวอย่างเดียวถึงจริง อันนี้ลองท้องก่อน
มาถึงไหนๆก็ได้ข้าวต้มคุณยายค่ะ ลองท้องนะคะข้าวต้มแสนอร่อย
อมไหม
เมื่อมาไปโบยน้ำตาลติดแป้งเสียอร่อยโคตรอร่อยเลย
ใช้น้ำตาลก็ได้ หวานอร่อยครับ
อร่อยไหมคะข้าวผัดฝีมือคุณแม่
อร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อมาทำข้าวผัดนะคะ ให้น้องคิมออมกับพี่โอมกินนะคะ เพราะว่าคิดถึงฝีมือ ข้าวผัดของคุณแม่ค่ะ น้องฟันหลอของเรานะคะ <laughs> โอ้ยไม่ต้องโชว์ค่ะ ไม่ต้องโชว์ <laughs>
ค่ะ
นี่ครับมาวันนี้ก็เพื่อเอาเหล็กนี่แหละครับ ไปทำเสาไฟนะครับผม อันนี้เราก็ได้แล้วนะครับ เอาไว้กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็จะพาไปกลับบ้านนะครับผม ใหญ่กินยาโลอยู่บนรถนะครับ
พ่อใหญ่ดูด้วยนะพ่อใหญ่นะ
โอเคแล้วครับ ครับโอเคแล้วครับผม ไปบ้านตะกลางกันเลยครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับบ้านยี่สิบล้านครับผม ชุ่มฉ่ำทั้งตอนไปและตอนกลับเลยครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ นะครับ ครับ เฮ้ยตกใจ <laughs> ขอไฟของเรา วางไว้ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวนี้ พร้อมกลางเลยครับผม หญ้าหมด หมดเลยครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับหญ้า
เพราะว่าย่าใส่ไปเยอะนะคะ ไว้ให้พ่อใหญ่กินบนรถ
ไปไปอย่างเยอะเลยหมดเลยครับไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือแต่ใบครับ
เหลือแต่ใบ
โอ้ มาหลังขึ้นเลยวันนี้ผู้ใหญ่ ผมมาถึงหมดแล้ว ถอยไปถอยไปครับ ถอยไป ถอยไปถอย ถอย ถอยไปถอย ไป ถอยยาวถอยยาว เออ มามาถอย
มาทางนี้พ่อใหญ่มาทางนี้
มา ถอยยาวถอยยาวถอยอยู่ในเงี้ยฮะโอ้ยเป็นกูว่าออกมา
ถอยยาว ถอยยาว
ถอย มามา โอ้ยถอย
โอ้พ่อใหญ่
มีการเก็บเอายามีครับฮะ จบแล้วนะครับนี่สำหรับ ปีนี้ครับเจอกันใหม่ ออกพรรษาครับ มาแน่นอนครับรวมมีงานฉุกเฉินเนาะ
อ่ะฟันเลน
ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ครับคลิปนี้ครับผม ไว้ทีทุกท่านนะครับผมรับชมกันพอสมควรนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามนะครับผมช่องพลานเงินของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เป็นแรงผลักดันใหม่ๆครับผมสำหรับนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับกัน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ